เอาภาพและวิวสวยๆมาฝากจ้ะเพื่อนๆ เช้าๆ อากาศดี วิวทิวทัศน์ มีภูเขาด้วย นี่ค่ะ สวยงามค่ะ อากาศดีดี ฝนตกปล่อยๆ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนนะคะ บรรยากาศช่วงเช้าๆ ฝนยังตกอยู่นะคะเนี่ย ปล่อยๆ ตกไม่แรง เมื่อสักครู่ฝนตกแรง หยุดละ ตอนนี้ปล่อยๆอยู่ บรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ อากาศดีมากเลยจ้ะ อากาศดีดี